เพลงเพลินศรีประจัน น้องเพลินอาศัยอยู่ที่อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่มีทุ่งนาเขียวขจี และแม่น้ำท่าจีนไหลผ่าน เพลินชอบฟังเรื่องเล่าของย่า เกี่ยวกับเพลงอีแซวและเพลงฉ่อย เพลงที่ทำให้คนหัวเราะและยิ้มได้ แต่พักหลังมานี้ เพลินสังเกตว่าเสียงเพลงพื้นบ้านเหล่านี้เงียบหายไป เธอเห็นแต่ผู้คนก้มหน้ามองโทรศัพท์ เพลินรู้สึกว่ามรดกที่สวยงามกำลังจะเลือนหายไปเหมือนหมอกยามเช้า ย่ามะลิคะ เพลงอีแซวหายไปไหนหมดแล้วคะ เพลินถามย่าของเธอย่ามะลิเคยเป็นแม่เพลงชื่อดังในอดีต ท่านยิ้มเศร้าๆ มันยากนะเพลินที่จะหาใครมาสืบทอด เพลินตั้งใจแน่วแน่ ไม่จริงหรอกค่ะ เพลินจะเรียนรู้เอง ย่าช่วยสอนเพลงอีแซวให้เพลินได้ไหมคะ ย่ามะลิยิ้มกว้างเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ได้สิลูก เพลงอีแซวต้องใช้ไหวพริบและสัมผัสคล้องจองนะ ย่ามะลิสอนเพลินถึงจังหวะ ฉับๆ และการโต้ตอบด้วยคำที่ตลกขบขัน แต่เพลงอีแซวนั้นยากกว่าที่คิด เพลินพยายามหาคำคล้องจอง แต่ก็ทำได้แค่เกาหัว ไม่เป็นไรลูกสาว ย่ามะลิปลอบใจ เพลงอีแซวก็เหมือนการเล่นเกมคำศัพท์ มันต้องมีคู่ต่อสู้ที่เก่งๆ ถึงจะสนุก ย่ารู้ว่าใครจะช่วยเพลินได้ ย่ามะลิพาเพลินไปหาพ่อเพลงทองดีที่บ้านริมคลองพ่อเพลงทองดี เป็นปรมาจารย์เพลงฉ่อย เพลงที่ใช้การประชันขันแข่งและคมคายกว่า ทองดีมาช่วยหลานของฉันลับคมหน่อยสิ ย่ามะลิร้องทัก พ่อเพลงทองดีสอนเพลินถึงหลักการของเพลงฉ่อย การใช้คำผวนและการเย้าแหย่ที่สุภาพ แต่เจ็บแสบ เพลงต้องทันยุคทันสมัยสิหลาน จะเอาแต่เรื่องเก็บผักมาใช้ไม่ได้แล้ว ถ้าจะประชันเรื่องโทรศัพท์มือถือล่ะคะ เพลินถามพ่อเพลงทองดีหัวเราะ แล้วเริ่มร้องเป็นทำนองว่า โอ้โห เจ้านาฬิกาข้อมือ มีเรื่องต้องดูทั้งติ๊กทั้งต๊อก แบตเตอรี่หมดเกลี้ยง ต้องวิ่งเข้าช็อค ไม่นานนักเพลินก็มีโอกาสแสดงเพลินได้ขึ้นเวที ในงานวัดศรีประจันที่คึกคัก ผู้คนมากมายหยุดฟังเสียงเพลงของเธอ เพลินใช้เพลงฉ่อยที่ฝึกมาโต้ตอบกับผู้ชม เรื่องการบ้านและเกมออนไลน์ ผู้คนในงานหัวเราะเสียงดังย่ามะลิ และพ่อเพลงทองดียืนดูอยู่ข้างเวทีด้วยความปลื้มปิติ เพลินเข้าใจแล้วว่ามรดกทางวัฒนธรรมไม่ได้หมายถึงของเก่าที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ แต่มันคือสิ่งที่มีชีวิตที่พร้อมจะถูกนำมาใช้และปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ตราบใดที่คนรุ่นใหม่ยังร้องเพลงอีแซวและเพลงฉ่อยก็จะไม่มีวันหายไปจากศรีประจัน